โลโก้หล่น โลโก้หล่น
อะไร
โลโก้หล่นข้างหลัง
ให้มันหล่นอย่างนั้นแหละ
เอาขึ้นสไลด์ไหม เอาขึ้นสไลด์เข้างานเลย
<laughs> เดี๋ยวดราม่าอีก
ดึงเบรกมือไม่ต้องดึงอะไรเลย
เฮ้ย
ได้อยู่
จริงเหรอ
เอาขึ้นสไลด์ว่ะ
<laughs>
เอาจริงๆ
เฮ้ย
สนใจรถสไลด์เจิมก่อนไหม
จริงเหรอ
เนี่ยเอาตรงนี้แหละ
โว้
เอาขึ้นเลย
ขึ้นยังไง
เอาขึ้นสไลด์เลย
อู้
เอาขึ้น <laughs> อันนี้เขามาดูรถแข่งป่ะ
ไม่นี่ครับไปตลาดเลย
ตลาดตรงนี้ตลาดใหญ่มาก
เดี๋ยวนำหน้าเดี๋ยวนำหน้า
เจอคนดังครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีครับพี่น้อง เสี่ยท็อปใจเอาขึ้นรถสไลด์อุ้ย มางานเจ้าเงาะครับ นี่ เจ้าเบนเทน ไปนำหน้าเลย จะลงสนามกับเขาด้วยเหรอเนี่ย อู้รถติดมากเลยครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ มาเจอโดยบังเอิญครับ ไม่ได้นัดกันนะเนี่ย โอ้โหรถติดยาวเหยียดเลยเขาจะไปสนามเจ้าเงาะหรือเปล่าเนี่ย แถวนี้แถวไหนเนาะนี่ ทำไมรถมันเยอะขนาดนี้ แทรกเลย รถสายลองเลย เงินดีอยู่นะมีรถสไลด์เนี่ย มันมีงานตลอดแหละ จริงๆก็น่าเล่นนะ อย่างรถเสี่ยท็อปนี่ลงทุนไม่เยอะเท่าไหร่มั้งนี่
อันนี้เขื่อนบางพระหรือเปล่าเนี่ย คนขับรถอยู่ตรงนู้น นู่นเขาขับรถเขาเดินเล่นอยู่ตรงนู้นสันเขื่อนน่ะ
อ๋อนี่เป็นสันเขื่อนเหรอ ใช่เหรอ โอ้ มันมีตลาดข้างหน้าครับมันก็เลยติด ดูอะ ติดหนึบเลยเหมือนในกรุงเทพเลย วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
ผ่านตลาดตรงนั้นไปได้ก็ไม่ติดแล้ว
สวัสดี FC โซนชลบุรีครับผม ฮะ
ผ่านตลาดตรงนั้นไปก็ไม่ติดแล้ว
ให้เดินผ่านตลาดได้
มันติด มันติดเพราะว่าทางมันแคบไง ตลาดเจ้าพระยา
อำเภอศรีราชา นี่
เลี้ยวไปทางนี้
รถเสี่ยท็อปหอนเหรอ
คันนี้ต่างหากที่เอา
มันเป็นสันเขื่อนใช่ไหมเนี่ย ดูดิ
เออ
ใช่ไหม
อืม อ้าวพี่ชอบกินเลี้ยวทำไมอ่ะ
จอดทำไม
เข้าเซเว่นหรือเปล่า ก็เนี่ย
ไหนเซเว่น
นั่นไงเซเว่นข้างหน้า
โอ้ยปตท.ก็มีนี่โทรมาทำไม
เห็นไหม JM แกเป็นลูกค้า VIP เซเว่นดิ
ฮัลโหล
ข้าวไหม
นะ
ฮะ
กินข้าวไหม
กินตรงไหนกินตรงไหน
ไม่
นี่ไงที่จอดเนี่ยเป็นครัวอะไร
เฮ้ยมีมะพร้าวปั่น
อ๋อ โอเคโอเคกิน
นินไม่กินนะเพราะนินซื้อมาแล้ว
จ้าจ้า
ไหน
อยู่ในถุง
เอ้า พี่กินก็ได้
พี่ก็ลงไปกินกับเขาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องเรียกไป
โอ้โหน้ำมะพร้าว โอ้สวัสดีครับ ไปส่งอะไรมาเนี่ย
ฮะ
ไปส่งอะไรมา
ส่งรถ
ฮะ
ส่งรถค่ะ
ส่งอยู่ไหน
ปาจีน
ปราจีน นอนไหนเมื่อคืนน่ะ
เข้าไปในนี้ ในซอย
ในซอยนี่นะ โอ้ อันนี้สไลด์ที่ น่าจะซื้อต่อ ไอ้คันที่มาจากญี่ปุ่น ที่ต่ออู่ช่างแจ็คเนี่ย โอ้โห โอ้มีถัง A ด้วยไม่ธรรมดาว่ะคันนี้ ดูดิ ใช่เปล่าใช่ถัง A ไหมเนี่ย หรือถังอะไรถังพักน้ำหรือเปล่า ลงมา
สวัสดีครับ
โอ้ย ท็อปแท็บ สไลด์หนอน
เอางี้พี่
ฮะ อะไร
เอารถพี่ขึ้นสไลด์ตรงนี้แหละ เอาจริงๆ
ขึ้นไปไหน
เอาเข้าไปในสนามไม่ไกลนี่ไม่ไกล
ฮะ
เอาไปเข้าไปในสนาม
นี่
วันนี้มันมีงานบุญอยู่ในวัดนี่รถเลยเยอะนี่งาน
งานบุญหรือตลาด
ฮะ
งานบุญหรือตลาด
นี่อยู่ในวัดนี่งานบุญ
โอ้
เราไปกินข้าวก่อน วันนี้เราจะทำคอนเทนต์เอารถดินด่วนเจิมคันนี้ก่อน
ไป คอนเทนต์ โอ้
จริง
เจิม
เจิม
เดี๋ยวมันก็อันนี้อีก เดี๋ยวมันจะขึ้นบ่อยไปไหมล่ะ
<laughs> ไม่ เราแก้เคล็ดแก้เคล็ด
โอ้แก้เคล็ด
ใช่
โอ
ถ้าเราขึ้นตอ้นที่มันไม่พังอ่ะต่อไปมันก็จะไม่พัง
นี่
ใช่ไหม
เอางั้นดิ
น้ำยอกต้องเอาน้ำบง
โอ้
กินข้าวเสร็จขึ้นตรงนี้เลย
ครับ ประหยัดน้ำมันอยู่นะ
9 กิโล ผมจอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลยเนาะ
จอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละ
เอาไว้สักหน่อยได้ไหม
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
กินข้าวก่อนนะ ครัวปัญญา สั่งยัง
เอามะพร้าวปั่น
แล้วก็จอดอยู่ค่ะ
ฮะ จอดตรงนั้นแหละ
คือว่าดับรถ แก้วเดียวนะคะ
ในนี้แหละ
ไม่ใส่นมนะคะ
ว่าดับรถ
ชาร์จแบตอยู่
เอาหวานน้อย
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตอยู่ วันนี้เราจะทำคอนเทนต์ เอาฟอร์ดขึ้นสไลด์
เยี่ยม
เอาเข้าในงานแล้วก็เอาไปซิ่งในสนามเลยแบบมีรถอยู่ข้างหลัง
เออ ใช่ เยี่ยม
<laughs> แล้วให้พี่ยุทธนั่งอยู่ข้างบน
นั่งกระบะหลัง
ใช่
ได้คลิปเด็ดเลยแหละ
โอ้ยบุญวาสนามีเขาวะเนาะ รถใหม่เนาะ คือปะ
คือ ออกเลย
ฮะ
ออกเอเวอเรสต์
ผมอยากได้อยู่พี่เดี๋ยวให้ผมเก็บตังค์ก่อน
นี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละ
เอาแรปเตอร์เลย
ไม่
แต่ไม่แนะนำหรอกแรปเตอร์มันเครื่องมันใหญ่เกิน
ใส่ล้อประมาณเนี้ยไม่ต้องน่าเกลียดประมาณเนี้ย นะ
ผมว่าจะ เอาไปติดโป่งอยู่ แล้วก็แต่ว่าใช้ยางนี้ให้หมดก่อน ติดโป่งขึ้นมาแล้วก็เสริมล้ออีก สวยเลยอ่ะ
อีก3 ปี ตัวยางนี้จะหมด
นะ
พูดเยียอีกต่างหาก
3 ปีเลยเหรอ
3 ปี
อุ้ยถ้าขับอย่างผมไม่ถึง3 ปีหรอกมั้ง
เนาะเดินทางบ่อย
มันสายล่องเนาะ
ถามหน่อยว่าจากละหารทราย ถ้าจะขับมาจริงๆเนี่ยกี่บาทน้ำมัน
มาถึงไหน
ถึงนี่เนี่ย
500ได้ประมาณ180 โล
บาท
ประหยัดไหม
ประหยัดได้นี่
ผมว่ากินนะ
500 180 โล
เออ
เออปกติ500มันต้องได้200กว่าโลเนาะแต่น้ำมันมันแพงนี่หรอ
ใช่ เออ
มันแพงนะ
12 โลลิตร
12 โลบอก
12 โลลิตร
เฮ้ยถ้าคนโก้เขาไม่ได้ถือว่าเปลืองหรอกแค่นี้ ดีแม็ก เท่าไหร่นะ16
15 16 17หรือมั้ง
15ไม่เกินกันหรอกพี่ดูตัวมันหน่อย
ดีแม็ก ตัวมันใหญ่เนาะ
ดูตัวมันใหญ่หน้ามันเท่
เครื่องมันแต่เครื่องมันแค่2,000เอง2,000 2.0แต่210
เทอร์โบคู่
เทอร์โบคู่
วันนี้ลงเดิมพัน พี่นนท์ไหม เดิมลงไหมเรามารวมเงินกันนะ
<laughs> นะ
15 วิอ่ะ F ให้พี่น้อง FC เป็นคนใครจะจับไหมอ่ะเรา15 วิได้ไหม
15 วิเหรอ
พี่นนท์ขอ15 วิ
ผมว่าได้เกินนะเอ้ยได้ ก่อน15นะ สัก
มา
13ไป13 วิ เล่นไหม
พี่เห็นรถพี่นนท์แล้วแต่ผมยังไม่เห็น ผมยังไม่รู้เลยว่าแรงเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูตัวจริงก่อน
<laughs> 13 วิ
13 วิใช่ไหม
ได้อยู่นะ
กี่เมตรนี่13 วิ200ป่ะ ถ้า13 วิมันต้อง200 เมตรเด็
บอก
แต่ถ้า400 เมตรมันต้อง16
นี่
ถ้า400 เมตร13 วินี่มันรถกระบะแล้วพี่
เย้แต่ไอ้ที่แข่งไอ้สนามนั้นกี่เมตร ที่เขาทำกัน
16 วิเนี่ยเป็น400 เมตร เอาครับ
เอาสั่งอาหาร เอาอะไร เอาอะไร
เนี่ย
อาหารตามสั่งป่ะ เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับโอ้คนเยอะอยู่ดิ
เดี๋ยวคิดดวงมันจะ
อืม แต่เราล้างเลยเนี่ย
ตอนนี้เขารอกันจน
เขาลองแต่เมื่อวาน
เออนี่เขา
ทีนี้ถนนกลับรถอ่ะมันบวม พอลองไปเสร็จปุ๊บกลับรถมาวนใหม่เนี่ยมันบวมเส้นนั้นอ่ะ
อ๋อ
เขาได้ล่ากันครั้งหนึ่งแล้ว
พริกแกงเหรอ ไก่หมู
โอเคครับกินข้าวก่อน เอาไอ้นี่ลงไหมสนาม ไอ้เบนเทน
ลองไหม ลองไหม
ฮะ
ทำคอนเทนต์นะ
ทำ ดูเมื่อกี้วิ
เออให้พี่ขับ
โอ้
สั่ง
ให้แจ็ค
เอาอะไร
ได้ยาเดียวครับ
เอาอะไร
ผมไม่ได้กลับบ้านเลยดิ
ก็เอาขึ้นรถกระบะ
เดี๋ยวเอาฟอร์ดลากกลับ
เออ
เออ
เอาอะไร
เดี๋ยวจะลองดู
กะเพราหมูกรอบ
เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นถ้าจะขับลองจริงๆต้องจูนปั๊มก่อน แต่ลงสนามกี่บาทค่าลงสนามกี่บาท
2,000
2,000
โอ้
โอเค
<laughs> เสียค่าข้าว100แล้วก็ติดเสียค่าวิ่งอีก2,000
แต่ก็ดีนะได้ทำคอนเทนต์อ่ะ มาดูว่าเบนเทนจะได้กี่วิใช่ไหม
ใช่
ผมว่าวืดป่ะเข้าเกียร์ไม่ถูกหรอกเพราะมันเป็น
มันเครื่องอะไรนะ
250
โอ้
250นี่คือมันเป็น250แบบญี่ปุ่นเขาตั้งมาแต่ที่จริงมันไม่ถึงหรอก เขาตั้งมา เอาฟอร์ดไหมลองไหม
อันนี้เขื่อนเหรอ ฮะ
เขื่อน
สันเขื่อนเหรอ
อืม
เอาอย่างนี้เอาฟอร์ดพี่เดิมๆอ่ะลองจับเวลาดู
เอาฟอร์ดเพชรไปนั่งดูว่ามันจะนอนได้ไหม
โอ้
นอนได้ไหม
อ๋อดูสันเขื่อนนะ
ไหน
เออ
อ่าง
รถฟอร์ดอะ
นอนยังไง
นอนได้ไหม
เอาฟอร์ดไปจอดสันเขื่อนดิ
อ่างเก็บน้
เลื่อนเบาะ
เออ
อ๋อสันเขื่อนนะ
เลื่อนเบาะได้ไหม
เออสันเขื่อนเอาลองดูไป
<laughs> อากาโตะเหรอ
ถ้าเกิดได้ลูกแล้วก็ตั้งชื่อไอ้สันเขื่อน ไอ้สันเขื่อน
ำสันควาน
สัน
อ่ะบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปไม่ทันถ้าเข้าไปเมื่อกี้นี่ได้คลิปเด็ด
อู้ยไม่ยอมรอเนาะ
ก็จะรออยู่แต่เขาไล่แล้ว เขาให้
แต่รถไปเยอะมากเมื่อกี้ขับผ่านอยู่
เข้าไปข้างในอ่ะ เอ้า
ขับพานเฉย
พี่มาจากทางนั้นบอก
อืม